และในวันนี้นะครับ
จำกัดนะคะ
ผมจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
ในโอกาสนี้นะคะก่อนที่เราจะมุ่งหน้าสู่ธรรมชาติกันอย่างแท้จริงนะคะเรียนเชิญ
ไปเดินทางแบบออฟโรดแล้วก็ on road กับผมนะครับที่กาญจนบุรีนี้เอง เรียกว่าเป็นเส้นทางลักษณะคล้ายๆ cross country ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ Toyota เนี่ยเป็นที่เลื่องลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของรถเนี่ยมันทำงานเอง เราจะใช้พลังขับเคลื่อนของช่วงล่างที่เราเรียกกันว่า walking speed walking speed คืออะไรก็คือการที่ให้เครื่องยนต์เนี่ยใช้แรงบิดรอบต่ำทำงาน ในการวิ่งผ่านทางออฟโรดแบบนี้ โดยที่คนขับเนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องเร่งคันเร่งเลย เมื่อกี้ที่วิ่งมาเนี่ยเป็นการ warm up ดูแล้วน้ำเนี่ยค่อนข้างลึก แต่เมื่อกี้หลังจากที่เอาไม้ไผ่จิ้มจิ้มลงไปเนี่ย ท่าทางข้างในมันไม่เละเท่าไหร่ ผมจะลอง take เบาๆ แล้วก็ใช้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของโตโยต้าเนี่ยให้มันทำงานให้ได้มากที่สุด แล้วเรามาดูซิว่าลักษณะแบบนี้มันจะผ่านไปได้ไหม แต่ผมค่อนข้างมั่นใจ เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรามั่นใจในสมรรถนะของรถแล้วให้เขาทำงานเนี่ยนะครับ เป้าหมายเนี่ยเราไปถึงแน่นอนครับ จะขอบอกว่ารถที่เรานำมาใช้ในการทำทริป King of Off-Road คราวนี้นะครับ เป็นรถที่ standard ทั้งคันเลย สภาพป่าที่เราไปเนี่ยมีทั้งบ่อโคลน การปีนหิน ทางลูกรังหลุม Vigo Champ เนี่ยอยู่กับคนไทยมาระยะหนึ่งนานพอสมควร ระยะความยาวนานเนี่ยยิ่งสร้างความมั่นใจกับผู้ใช้และผู้ซื้อ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการเดินทางแล้วนะครับ ในรายการ Vigo Champ นะครับ King of Off-Road Trip นะครับ ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ด่านเจดีย์สามองค์ ซึ่ง เหลืออีกประมาณ 10กว่ากิโลน่าจะถึงแล้วนะครับ น่าจะมีแววนะครับ อาจจะมีทีมใหม่เกิดขึ้นอาทิเช่นกะเหรี่ยงยูไนเต็ดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ข้างหลังนี้เป็นการใส่บาตรซึ่ง วิธีการใส่บาตรลักษณะนี้ชาวมอญในพื้นที่ตรงนี้จะ มีการใส่บาตรแบบนี้ทุกเช้าเลย ใส่บาตรแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรต่างๆนะฮะก็ ทุกเช้าเลยเหรอ โอ้ เป็นความรู้สึกที่ดีเพราะว่าเรามาตอนเช้าแล้วมันเป็นหมอกอากาศดีด้วยแล้วก็จะเห็นวัฒนธรรมนะครับและที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับจุดตรงนี้นะครับเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเลยนะครับของสังขบุรี
เหมือนในดารา
กิจกรรมอันนี้นะครับที่เรามาที่โรงเรียนกองมองท้าแล้วก็ ทางโตโยต้าได้เอาเสาธงอันใหม่มามอบให้ซึ่งผู้อำนวยการก็ให้ประเด็นที่สำคัญว่าทำไมถึงต้องขอเป็นเสาธงเพราะว่าทุกๆเช้าเนี่ย นักเรียนและคุณครูทุกท่านเนี่ยต้องมาทำการเคารพธงชาติข้างหน้าเสาธงและตอนเย็นตอนเลิกเรียนด้วยตรงนี้เป็นการปลูกฝังให้ทุกๆคนเนี่ยต้องสำนึกถึงสิ่งเหล่านี้ทุกๆวันผมถือว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเด็กๆมันอยู่ในใจเด็กๆตั้งแต่เด็กจนโตขึ้นมาเนี่ยทุกๆอย่างก็จะแน่นมากแล้วก็ทุกๆคนก็จะมองทุกๆอย่างไปในทิศทางเดียวกันนะครับและในทริปหน้านะครับ ลาวหลวงพระบางจะมันและธรรมชาติสวยงามมากน้อยแค่ไหนผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกันอีกทีหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับผมยังไม่เคยไปเพราะฉะนั้น มุมมองอันนี้นะครับผมจะเปิดมุมมองอันใหม่พร้อมกับผมแล้วก็ท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยนะครับงั้นพบกันทริปหน้านะครับลาวหลวงพระบางครับผม